นางรำจ๋า พร้อมหรือยัง ขอบคุณ กับน้ำใจอันยิ่งใหญ่มากทั้งหมดกางแขนครับ เช็คตัวเองครับให้ตรงกับคนข้างหน้า เตรียม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ขอนแก่นถิ่นลำแค้นดินแดนดอกคูณพุทธศาสตร์ร่มเย็นไพบูลย์จึงรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์ พระธาตุขามแก่นและสิโรดมงามสมคู่กันบึงแก่นนครน้ำตอนฟ้ากันทุ่งสร้างนั้นสวรรค์สร้างมา ขอนแก่นชุ่มช่ำแดนด้วยลำน้ำชีลำน้ำพองจึงนองวารีลำน้ำเชิญวังเวินมัดชา ชาวบ้านเพาะปลูกทอหูกสวยร่ำรวยข้าวปลา สถาบันการเรียนล้ำหน้าเฟื่องเรื่องขายค้าอุตสาหกรรม โอ้ โอ้ยโอละนอค่อยขออยู่เมืองขอนแก่นฟังเสียงแคนเป็นแฟนหมอลำนุ่งผ้าไหมมัดหมี่กินปั้นข้าวจีลาบต้มส้มตำ มีเสี่ยวฮักห่วงใยมีหวานใจเคียงคู่อยู่น้ำขอนแก่นแก่นบุรินแดนดินเสรีศิลป์อีสานงามคนน้ำใจดีมีวินัยเทิดไทยคูณคำ ตกหน้าสงกรานต์ดอกคูณบานเรือเหลืองดังคำเพลงหมอแคนเขาคอหมอลำม่วนใจล้ำเมืองแดนดอกคูณ
ครับกราบเรียนท่านนางรำและนายรำของผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นที่เคารพทุกท่านครับ ท่านได้ทำหน้าที่นางรำและนายรำที่รำประทับใจนะครับคนไปทั้งโลกนะครับต้องขอกราบขอบพระคุณในน้ำใจที่ยิ่งใหญ่ของพวกเราทุกคน ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับที่มาจากทั้งชุมชน
ขอนแก่นถิ่นลำแคนดินแดนดอกคูณ
ทั้งหมู่บ้านทั้งตำบลและทุกอำเภอของจังหวัดขอนแก่น
พุทธศาสตร์ร่มเย็นไพบูลย์
เราชาวขอนแก่น
จึงรุ่งเรืองดังเมืองสวรรค์
ภูมิใจ ในตัวของพวกเราทุกคน
พระธาตุขามแก่นและสิโรดมงามสมคู่กันบึงแก่นนครน้ำก่อนฟ้ากั้น
หลังจากนี้ก็ขอให้ทุกท่าน ได้เก็บความภาคภูมิใจ ของทุกท่านกลับไปบอกเล่าเก้าสิบกับเพื่อนๆในชุมชน
ทุ่งสร้างนั้นสวรรค์สร้างมา ขอนแก่นชุ่มช่ำแดนด้วยลำน้ำชี
ว่าท่านได้เป็นตัวแทนมาทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยม
ลำน้ำพองอุ่นนองวารี
เก็บความภาคภูมิใจเอาไว้
ลำน้ำเชิญวังเวงมัจฉา
แล้วเจอกันปีหน้า
ชาวบ้านเพาะปลูกทอหูกสู่ร่ำเรียนก้าวหน้า
นะครับ ปีนี้ท่านทำหน้าที่ได้ยอดเยี่ยมที่สุดครับขอให้ทุกท่านได้เดินทางกลับ
สถาบันการเรียนล้ำหน้าเป็น การค้าอุตสาห
สู่ครอบครัวโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ